สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้ไปน็อกถนนรัชดาภิเษกนะครับ จะไปสิ้นสุดที่อโศกดินแดงนะครับ ก็เริ่มสตาร์ทตั้งแต่ ช่วงหลังจาก ผ่าน สะพานวิภาวดีนะครับ สะพานข้าม ก็ลงรัชดาภิเษกนะครับ ตามที่ท่านผู้ชมได้ดูนี่แหละครับ ในส่วนของการ เดินทางครั้งนี้นะครับ ก็จะ ไปถนนอโศกดินแดงนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับไม่ได้ไปนานแล้วถนนเส้นนี้นะครับ สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ หรือว่าผู้ชมที่เคยชมแล้วแต่ยังไม่มีการ กดติดตามก็ขอความกรุณานะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ครับสตาร์ทก็ มาตรง ลงจากวิภาวดีแล้วก็ลงอุโมงค์นะครับ แล้วก็ขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ก็จะ เป็นช่วงของศาล อาญานะครับ อยู่ฝั่งขวามือนะครับศาลอาญา สำนักงานอัยการสูงสุด คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องศาลทั้งหลายนะครับ อยู่ฝั่งทางขวามือที่เราเห็น ตึกสูงๆหลายๆตึกหลายๆอาคารนะฮะ ก็ ศาลอาญารัชดาภิเษกนะครับ ที่จำกันง่ายๆนะครับ ก็จะเดินวิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งซ้ายมือมีราชภัฏ จันทร์เกษมนะครับ ในฝั่งซ้ายมือนะครับจันทร์ราชภัฏ ในส่วนของการเดินทางนะครับ รถ ไม่ติดนะครับ วันนี้วิ่งได้สบายๆเลยนะครับ ก็อย่างที่ ได้บอกกล่าวกันไว้นะครับ ว่าฝั่งขวามือนี้ก็จะเป็น อาคาร ศาลต่างๆนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ เราก็จะ ขึ้นสะพานข้ามแยก ถนนรัชดานะครับ ตัดกับลาดพร้าวนะครับ ซึ่ง ถ้าไปทาง ซ้ายมือนะครับ ก็จะไป บางกะปินะครับ แต่ถ้าขวามือก็เป็นห้าแยกลาดพร้าวนะครับ แต่ว่าในส่วนของการเดินทางครั้งนี้นะครับ ก็จะตรงนะครับ ข้ามสะพานแล้วก็ วิ่งบนถนน รัชดาภิเษกนะครับ ในส่วนของถนนรัชดาภิเษกในเสน่ห์ก็คือ ในการเดินทางนี้ค่อนข้างจะ เดินทางได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็ อาคารคอนโดนะครับ โรงแรมแล้วก็สถานบันเทิง ก็จะเรียงรายทั้งสองข้างถนนนะครับ ครับดูกันต่อนะครับ ช่วงนี้ลงมาจากสะพานนะครับ สะพานข้ามแยกลาดพร้าวเนี่ย ก็จะ วิ่งบนถนนรัชดาภิเษกมาเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศก็ตามที่ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับ ก็คือ การเดินทางรถไม่ติดนะครับ วิ่งได้เรื่อยๆนะครับ สำหรับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของ การเดินทางนะครับที่จะต้องลงอุโมงค์นะครับ เพราะว่า เลี่ยงรถติดนะครับ ก็คือ ถ้าวิ่งบนข้างบนเนี่ยก็จะ เป็นอุโมงค์แรกนะครับ ตรงนี้ ก็ฝั่ง ซ้ายมือเนี่ยก็จะไปรามคำแหงนะครับ และส่วนขวามือก็คือไปถนนสุทธิสารวิภาวดีรังสิตนะครับ แยกนี้ แต่ว่าในส่วนของการเดินทางครั้งนี้เราก็ลงอุโมงค์เลยนะครับ ไม่ต้องไป เสียเวลากับรถติดนะครับ ส่วนของอุโมงค์ตรงนี้นะครับ ข้างบนเนี่ยก็จะ ไป ได้สองฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งขวามือ ก็ไปห้วยขวางนะครับ ตลาดห้วยขวางซ้ายมือก็จะเป็น ไปแม่งจ่ายหรือว่าไปรามคำแหงก็ได้นะครับ โอเคครับหรูหรานะครับ ค่อนข้างจะเต็มไปหมดห้าสองข้างฝากฝั่ง เพราะว่า ช่วงนี้มันจะใกล้จะถึง สี่แยกอสมทนะครับเขาเรียก ก็จะเป็นแหล่ง เศรษฐกิจ แหล่งหนึ่งเลยนะครับของกรุงเทพนะครับ จะเห็นว่ามีทั้ง ห้างสรรพสินค้ามี คอนโดหรูหรากัน ขึ้นเต็มทั้งสองฝากฝั่งนะครับ เพราะว่ามัน เป็นแหล่งแล้วก็มีสถานทูตจีนก็อยู่ฝั่ง ตรงนี้นะครับ ฝั่งขวามือนะครับ ซึ่งใครได้มาถนนเส้นนี้ก็ จะเห็นว่า เป็นแหล่งธุรกิจหรือว่าเศรษฐกิจ ค่อนข้างจะคึกคักนะครับ ตรงนี้ลงอุโมงค์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเลี่ยงรถติดนะครับ ก็ ต้องมาลงอุโมงค์นะครับ มี2อุโมงค์นะครับที่ผ่านมานะครับที่เราจะต้อง มาถนนเส้นนี้แล้วจะต้องลงอุโมงค์นะครับก็ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลังจากขึ้นมาจากอุโมงค์ตรงนี้ฝั่ง ซ้ายมือเนี่ยก็จะไป ฝั่งรามคำแหงนะครับหรือถนนเทียมร่วมมิตรไปทางโน้นนะครับในส่วนขวามือก็ สถานทูตจีนนะครับ ในช่วงของการเดินทางช่วงนี้นะครับแล้วก็จะมีแยก ไฟแดงอยู่แยกหนึ่งนะครับตอนนี้ก็กำลังจะถึงแยกนั้น ซึ่งปกติ ก็มีแยกเดียวแยกนี้แหละนะครับที่รถ ติดไฟแดงนะครับนอกนั้นไม่มีเลยนะครับมีไฟแดงเดียว ที่ท่านผู้ชมได้ดูอยู่นี่แหละนะครับ แยกซ้ายมือก็คือไปถนนเทียมร่วมมิตรแล้วก็ ศูนย์วัฒนธรรมนะครับ แล้วก็นู่นเลยนะครับไป เหม่งจ๋ายหรือว่ารามคำแหงไปเลยนะครับฝั่ง ซ้ายมือนะครับในส่วนขวามือก็อย่างที่เคยบอกกล่าวกันไว้นะครับเป็นสถานทูตจีน นะครับนี่ฮะผ่านแยก มาเรียบร้อยนะครับก็ ไป เจอแยกใหญ่นะครับ ซึ่งแยกนี้ก็เป็นที่ ค่อนข้างจะมีชื่อนะครับเรื่องรถติด ก็จะเป็นแยกตัดนะครับถนน พระราม 9นะครับ กับถนนรัชดาภิเษกนะครับ ถ้าข้ามไปได้ก็จะเป็นถนนอโศกดินแดงนะครับ ช่วงนี้ก็ยังไปได้เรื่อยๆนะครับอันนี้เป็น ช่วงจะถึงแยกไฟแดงของช่วงสี่แยกอสมทหรือว่าแยก ถนนรัชดาภิเษกนะครับแล้วก็ตัดกันกับ ถนน พระราม 9นะครับซึ่งถนนพระราม 9ก็จะนู่นเลยนะครับไป รามคำแหงหรือว่าไปศรีนครินทร์ เลี้ยวซ้ายนะครับไปรามคำแหงหรือว่าศรีนครินทร์เลี้ยวขวาไปอนุสาวรีย์นะครับดินแดงช่วงนี้ก็จะ ตรงไป สู่ถนนอโศกดินแดงนะครับ รถก็ติดตามปกตินะครับแต่ก็ไม่ถึงกับว่า ติดเยอะเท่าไหร่นะครับก็พอไปได้นะครับ ช่วงนี้ที่มีรถติดกันก็มีทางมีรถให้กลับเลี้ยวกลับก็ หน้าตรงหน้าฟอร์จูนซึ่งสองฝากฝั่งในช่วงนี้ก็จะเป็น ศูนย์การค้ากันสองฝั่งนะครับก็ทำให้คนมาเที่ยวมา ช้อปปิ้งเนี่ย เยอะหนาตานะครับแล้วก็ทำให้รถค่อนข้างจะชะลอนะครับ ก็เลยทำให้เหมือนว่ารถติดนะครับ แต่จริงๆแล้วเขาก็ไปได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ถึงกับว่าจะติดกัน มากนัก เพราะว่า เหตุผลอีกส่วนหนึ่งนะก็คืออย่างที่ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ คือ มันจะมีสี่แยก ข้ามถนนนะครับ จะไป มุ่งหน้าไปอโศกดินแดง แล้วก็ ถ้าจะเลี้ยวเนี่ยรถจะเลี้ยวซ้ายก็ ไปรามคำแหงนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาก็ไปอนุสาวรีย์ นะครับ ก็เลยทำให้รถติด นิดหนึ่งนะครับ ครับข้ามมาเป็นอโศกดินแดงนะครับ ช่วงนี้ อันนี้เขาก็มีชื่อเหมือนกันนะครับ เรื่องรถติด แต่ว่าในส่วนของการพัฒนานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของคอนโด เรื่องของอพาร์ตเมนต์โรงแรมก็จะทำเป็นตึกสูงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ รัชดาภิเษกมาถนนอโศกดินแดงนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ โชคดีมีความสุขครับขอบคุณครับ